ไขมันดื้อด้านหรือที่เรียกว่า stubborn fat จะเป็นไขมันที่สะสมที่ชั้นใต้ผิวหนังของเราเป็นบริเวณที่ลดยากมากๆเลย โดยเฉพาะบริเวณรอบเอวของเรานะคะ สาเหตุของการที่ทำให้เรามีไขมันดื้อด้านนั้น เป็นเพราะว่าหนึ่งอายุเพิ่มมากขึ้นทำให้ระบบการเผาผลาญของเราเนี่ยน้อยลง อันที่สองเกิดจากความเครียดของเรานะคะ ก็จะทำให้หลั่งฮอร์โมนคอร์ติซอลออกมา อันที่สามภาวะไทรอยด์ฮอร์โมนต่ำก็จะส่งผลทำให้ระบบเผาผลาญเรานั้นน้อยลง อันที่สี่เป็นเพราะว่าเรานอนหลับพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หมอคิดว่าเราควรรักษาที่ต้นเหตุกันอยากได้หุ่นสวยแบบเร่งด่วนนะคะ ทางลัดของการกำจัดไขมันดื้อด้านนะคะ หนึ่ง การดูดไขมันเราทำแค่เพียงครั้งเดียวเท่านั้นเลยนะคะ วิธีที่สอง การใช้เครื่องมือในการสลายไขมันสามารถที่จะทำได้เช่นกันนะคะใครที่มีปัญหาไขมันดื้อด้านสามารถที่จะส่ง inbox ข้อความเข้ามาปรึกษาหมอเบื้องต้นได้พบกับความรู้ดีๆ เคล็ดลับหุ่นสวยจากคุณหมอลูกหนูได้ในคลิปถัดไปได้เลยค่ะ